หลายคนอาจจะคิดว่าโทรศัพท์มันเพียงแค่เครื่องมือเล็กๆที่ไม่มีความหมาย ไม่มีประสิทธิภาพ พูดง่ายๆ คือไม่มีน้ำยาอะไรมากมายนะฮะ แต่จงเชื่อเถอะว่าโทรศัพท์ที่มีอยู่ในมือของพวกเราเนี่ยเป็นเครื่องมือชั้นดีเลยฮะที่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ที่เกิดขึ้นในชุมชนของตัวเอง โมโจชายแดนใต้เป็นการรวมตัวของพวกเราคนที่ทำงานด้านการสื่อสาร ผู้ผลิตสารคดีในพื้นที่ชายแดนใต้ รวมตัวกันเป็นโมโจชายแดนใต้ทำกิจกรรมเรื่องของการถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องของ Mobile Journalist ก็คือเอาโทรศัพท์มือถือที่มีอยู่ในมือของพวกเรานี่แหละ มาเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร สวัสดีครับโมโจชายแดนใต้นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่นี่นะฮะอยู่ที่อบต.กาลุวอจังหวัดนราธิวาสนะครับ ช่วงนี้ ผู้เข้าอบรมส่วนใหญ่ผ่านการอบรมในวันแรกนะฮะในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ ตอนนี้ก็คือพวกเขาอยู่ในกระบวนการของตัดต่อ เรามาดูกันว่าพวกเขาตัดต่ออย่างไรบ้างนะครับ นี่คือบรรยากาศการตัดต่อนะฮะลองดูนะฮะ เราลงพื้นที่สอนให้ชาวบ้านนี้รู้จักเครื่องมือ รู้จักเทคนิคการถ่ายทำรู้จักการตัดต่อด้วยมือถือจนกระทั่งรู้จักในเรื่องของการแชร์ รู้ภัยสื่อต่างๆนะหรือว่ารู้เท่าทันสื่อด้วย พวกเราลงพื้นที่ทั้งหมด ปีนี้ก็คือ 10 ชุมชนในพื้นที่ชายแดนใต้ กลุ่มคนที่มาเข้าอบรมกับกลุ่มโมโจชายแดนใต้เนี่ยมีหลากหลายกลุ่มนะเพราะว่าทุกคนก็มีคอนเทนต์มีประเด็นของตัวเอง สิ่งที่พิเศษ ในรูปแบบการอบรมที่ผ่านมาก็คือกลุ่มเราเนี่ยไม่ได้สอนในโรงแรมนะไม่ได้พาคนไปอยู่ในโรงแรมแล้วก็สอนที่โรงแรม แต่เราเนี่ยจะเอาตัวเองจะเอาวิทยากรจะเอา เครือข่ายของกลุ่มโมโจเนี่ยเข้าไปสู่ชุมชน แล้วก็อบรมตามสถานที่ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นที่อบต.บ้างหอประชุมบ้างอาคารอเนกประสงค์บ้าง ที่นี่รพสต.บ้างนะฮะจนกระทั่งสอนใต้ต้นไม้ก็มีนะฮะ
ทุกคนมีเครื่องมืออยู่แล้ว แต่ทุกคนไม่มีเทคนิค เราแค่มาสอนเทคนิคเท่านั้นเองนะครับ โดยเรามีหลักสูตรของเราเป็นหลักสูตรแบบง่าย ๆ คือสอนให้ทุกคนเข้าใจ แบบบ้านๆ ขนาดของภาพมันจะมีภาพกว้างกลาง และก็แคบแล้วก็เล็กสุดแค่นี้เอง ก็มีแค่นี้แล้วก็มุมสูง มุมกลางแล้วก็มุมต่ำแล้วก็จะทำยังไงให้สวยก็ดูขยะในเฟรมว่ามีอะไรบ้าง เราจะทำยังไงว่าเรื่องที่เราจะสื่อสารออกไปแค่1 วินาทีให้คนดูภาพของเรา1 วินาทีนี้เข้าใจอันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราต้องการที่จะสื่อสาร
ในช่วงของโควิดนี่ก็คือโครงการนี้ก็ได้เลื่อนมาเกือบ2 เดือนแล้วนะฮะเพราะว่าไม่สามารถที่จะรวมลงในชุมชนได้นะฮะแต่ในการลงพื้นที่จริงๆในช่วงโควิดเองเราก็มีข้อระมัดระวังบางอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทะเบียนการสอนการเรียนรู้
ตอนที่3นี้เราจะ จากที่ไม่เคยมีพื้นฐานเรื่องนี้เลย พอมาเรียนทำให้เราได้รู้ขั้นตอนการถ่ายวิดีโอเนี่ยจะต้องถ่ายยังไง ถ่ายขนาดเล็กก่อนหรือว่าใหญ่ก่อนการตัดต่อภาพนี่ต้องทำยังไงทำให้เรามีความรู้ตรงนั้นค่ะ สามารถที่จะนำปรับใช้กับการทำงานได้ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านกำลังเก็บภาพ ขั้นตอนการผลิตของทุเรียนกวนนะฮะของพื้นที่แห่งนี้ที่นี่ขึ้นชื่อในเรื่องของทุเรียนกวนนะฮะแล้วก็ผู้ใหญ่เองก็บอกว่าอยากนำเสนอเรื่องราวของทุเรียนกวนในพื้นที่ของตัวเองครับ กำลังเก็บภาพอยู่ครับ เป้าหมายหลักๆก็คือเราอยากจะให้ทุกชุมชนเนี่ยเป็นนักสื่อสารชุมชนนะทุกชุมชนเนี่ยอย่างน้อยมีนักสื่อสารของตัวเองนะ ผมเชื่อในพลังการสื่อสารก็คือพลังการสื่อสารสามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ พลังการสื่อสารสามารถเกิดสันติภาพได้ พลังของการสื่อสารที่บริสุทธิ์สามารถสร้างสันติภาพให้เกิดในพื้นที่ชายแดนใต้ได้ครับ